โอ้เปิด8 โมงครับผม ก็ จะลอง ดูว่า จะได้บุญไง แต่มีบุญวาสนาถึงถ้ำ ที่มีพระ หรือเปล่านะครับผมเนาะ ผมจะล่องยางขึ้นไปแล้ว FC นะ ฝนตก ตกปล่อยๆ บันไดชันมาก ผมก็เนาะไปสอบถามทางเจ้าหน้าที่ดูนะครับผมขึ้นไปได้ ก็600กว่าขั้นนะ จะ ลองเดินขึ้นดูนะครับอันนี้คือวัดถ้ำเอราวัณนะครับผมจะพาทุกท่านไปไหว้พระ นะครับฝนตกปล่อยๆนะครับผมเนาะ <coughs> ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับ FC ก็เริ่มเดินแล้วนะ เอา ไป พวกเจ้า ก็จะกินแรงข่อยเลยเด้อ600กว่าขั้นนะครับแต่ทาง เจ้าหน้าที่ ที่อยู่ที่นี่ เขาบอกว่าจะชัน เฉพาะ200ขั้นแรก นะครับอันนั้น ที่เหลือก็จะลาดเป็นทางลาดนะครับผม ทางวัดโอ้พี่น้อง อันนี้ที่ใส่หมวกนี่ไม่ใช่อะไรนะครับฝนตกนะครับผม กระหม่อมบาง เดี๋ยวเป็นไข้ พี่น้องเอ้ย ข่อยกระเมื่อย ยังขึ้นมาได้ตำหนินึงครับผม FC ข่อยเริ่มเมื่อยแล้ว ประมาณ โอ้ซอยที อ่ะมาครับผม การทำบุญ บางครั้ง อาจจะ เป็นกุศโลบายนะครับผม ว่า เรา มี วาสนา ที่จะได้ ทำบุญ กันหรือเปล่า ข่อยเมื่อย พี่น้อง อันนี้ก็จะ ให้ดูแค่200ขั้นแรก ว้าวข่อยมาได้ข่อยขึ้น แบบสิ เบิ่ง ข่อยขึ้นมาได้ยังไง เขาบอกว่าชันเฉพาะตรงนี้ นะ200 200 200กว่าขั้น ครับ ใช้เวลาเดินขึ้นมา2 นาที นะ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นทางลาดไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ย อันนี้ ขึ้นไปไหนเนี่ย ขึ้นไปไหน เราก็จะ เดินดู นะครับ600กว่าขั้น เอาอีก400นะครับ ครับผม เดี๋ยว ค่อย เมื่อย เพิ่นบอกไว้ได้ว่า เอาน้ำขึ้นมากินน้ำเด้อ ว่าสันว่า อันนี้ คือเราขี่มา จะมองเห็นพระพุทธรูปที่อยู่ในถ้ำ นะ FC ผมก็เลย เห็นแล้ว เกิดอยาก กราบไหว้ ก็เลยต้องเดินมา รู้สึกว่าจะมีค่อยผีบ้าเดินมาคนเดียวนี่ ไม่เห็นมีใครเดินมาเลย ข้างล่างก็มีคนไหว้ <coughs> ข้างล่างก็มีคนไหว้อยู่นะครับผม แต่เขาไม่เดินขึ้นมาเพราะว่าฝนตก แต่ผมฝนตก อยากจะให้ FC ได้ ไหว้พระด้วยกัน ผมก็เลย ต้องเดินขึ้นมา เพราะทางก็จะ ประมาณนี้นะครับ อย่างมากก็จะ เพิ่มระยะสูงขึ้นเรื่อยๆนะ มันก็จะมีที่ชันเฉพาะ200ขั้นแรก อ้าว เนี่ยบอกว่า200ขั้นแรกที่ชันไง โอ้ย ตัว อันนี้ชันอีกแล้ว อันนี้ชันอีกแล้ว ชันอีกแล้ว ไปทางไหนทำไมไม่มีป้ายบอก ชันอีกแล้ว ชันอีกแล้ว เดี๋ยว ค่อย อีกไกลปะครับ ไม่ไกลใช่ไหมครับ โอ้เหนื่อยนะ ก็สอบถามเส้นทางพี่เขานะครับผม แล้วเราก็ไปต่อ ไป นะครับ พี่เขาก็น่ารักนะครับ แนะนำเส้นทาง ก็ ตอนนี้ครึ่งทาง นะ พี่เขามีร่ม แต่เราใส่หมวกขึ้นมา ก็เวลาไหว้พระ เราค่อย นี่นะครับ ไหว้พระค่อยถอดหมวก เดี๋ยวจะพาเข้าถ้ำ นะ FC ที่น่ารัก ขอให้เพื่อนเจ้า อ้าว เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นว่าไง How are you เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นไม่เหนื่อยมั้งเหรอ ของเจ้าถิ่นจะเดินบ่อย เดินขึ้นเดินลงบ่อย พี่ก็บอกว่า เมื่อกี้ ครึ่งทาง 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 นี่ครับ บรรยากาศ บรรยากาศ พี่เขาบอกครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางแล้ว เดินขึ้นมา เพิ่งจะครึ่งทาง ขึ้นมา ขึ้นมา ครึ่งทาง ครึ่งทาง6 นาที ครึ่งทาง 7 นาที ครึ่งทาง โอ้ นี่ ขึ้นมาสูงแล้ว บรรยากาศ เบิ่งเอารถ โอ้ย ตัวกันเด้อ สั้นน้อยเดียวสั้น โอ้ เดี๋ยว ขอเบรก เบรกก่อน หายใจบ่อิ่ม นี่ครับ บรรยากาศด้านบน ตอนนี้ก็ค่อนทางแล้ว โอ้ ข่อยเมียยังนำคุยน้ำพวกเจ้านี่แหละ FC ดูบรรยากาศ นี่ ช่วยให้หายเหนื่อยมาก นิดนึง ช่วยให้เราหายเหนื่อยนิดนึง นะครับ กับบรรยากาศข้างล่าง สวยงาม ผู้ใดมาชมทิวทัศน์ตรงนี้ก็ ให้หายเหนื่อยนิดนึงครับผม <coughs> ข่อยน้ำทาซื้อดอก โอ้น้ำทาเมื่อยซื้อ บ่เมื่อยเลย ไป เดินทางต่อ ข่อยใส่เวลาจากนาทีเด้อ อันนี้หยุดแค่คุยกับพี่เขาแป๊บเดียว นะครับ เดินทางต่อ600 กว่าขั้น นะ FC ถ้าพวกเจ้าบ่เชื่อข่อยพวกเจ้านับบันไดเลย นะ อันนี้ก็ใช้เวลา 8 นาทีกว่าแล้วตอนนี้ ก็ยังไม่ถึงนะครับ หูแว่วเหมือนได้ยินเสียงคน บรรยากาศ เราใกล้ถึงถ้ำแล้ว เราใกล้ถึงถ้ำแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นถ้ำแล้ว เห็นถ้ำแล้ว พวกเจ้าได้งานน้ำไข่ บอก พวกเจ้าเมื่อยบ่ โอ้ เจอแล้ว นี่ คือ ที่เรามองเห็น นะ ที่ผมมองเห็น นะ ที่ผมมองเห็น นะ นี่แหละ ที่ผมจะขึ้นมา พาทุกคนไหว้พระ แม่ยังขึ้นมาบ่เมื่อยบ่ครับ
โอ้ยเมื่อยนายเมื่อยคักเมื่อยแน่เลยบ่
ผมคือเมื่อยใช่ไหม
เมื่อยตัวเป็นไหน
เมื่อยแม่
จังว่าจักร้อยขันเนาะเวลา600แม่นบ่แม่ว่าเป็นพัน
โอ้เพิ่นก็วางสารเพิ่นก็วาง600
แต่ว่าแม่ว่าเป็นพันเลยเมื่อย
โอ้ยครับ
กับแบตเหมือดพอดีโทรศัพท์ได้
โอ้
อยู่บ้านไหนนะนาย
ผมมาจากอุดรครับผม ผมก็เที่ยวไปเรื่อย
มาผู้เดียวกิน
ๆฮะ
มาผู้เดียวกิน
มาผู้เดียวครับผม
แฟนมา
ฮะ
แฟนมา
โอ้โสดครับแม่
โอเค ดีแล้วโสดเที่ยวไปเรื่อยๆมันก็พอเที่ยว
ครับผม พ่อได้เที่ยวเรื่อยๆครับผม นี่ครับทุกคน นะ เอาไหว้พระพวกเจ้า ให้ FC ทุกคนไหว้พระนะครับผม หายเหนื่อยขึ้นมาทันที นะครับผมเนาะ ก็ เดี๋ยวผม ทุกคนไหว้พระแล้วเนาะ เดี๋ยวคอยจะขอไหว้พระก่อนเด้อบัดนี้เด้อครับผม ก็ นะครับ ถือว่า สำเร็จ ไปหนึ่งขั้น เดี๋ยว EP ต่อไปผมจะพา ทุกท่านนะครับ ผมจะพาทุกท่าน ไป มุดถ้ำ แต่ EP นี้ ข่อย เศร้าเมอย แล้วก็ไหว้พระกันเด้อ ขึ้นมาทั้งกลางเทิงนี่ฝนบ่มี ฝนบ่ลงเม็ดอะนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวข่อย ไหว้พระกัน พวกเจ้าคือสิพากันไหว้แล้วเนาะพระเนาะ เนาะ โอเคครับผม สำหรับพี่นี่ไว้ตำนี้ก่อน เดี๋ยวข่อยไหว้พระก่อน